ประเทศพม่า หรือชื่อทางการว่าสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ประเทศพม่ามีพื้นที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตด้านตะวันตกเฉียงเหนือติดกับบังกลาเทศและอินเดีย มีประชากรจำนวน ห้าสิบห้าจุดสี่ ล้านคน สำรวจในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกอบด้วยหลายเชื้อชาติ เช่น ชาวพม่า ไทยใหญ่ มอญ ยะไข่ กะเหรี่ยง คะฉิ่นไทย และชิน พม่าจึงมักเกิดปัญหาชนกลุ่มน้อย ชาวพม่าส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ร้อยละ เก้าสิบสอง ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ มีภาษาถึง สิบแปด ภาษาหลักที่ใช้อยู่ในพม่า เช่น ภาษามอญ ภาษาพม่า ภาษาปะหล่อง ภาษาไทลื้อ ภาษาอาระกัน ภาษาม้ง ภาษามอเกน มีภาษาทางการคือ ภาษาพม่า การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของประเทศพม่า หนึ่ง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และความต้องการสร้างเอกภาพของประเทศอาเซียน เนื่องจากประเทศพม่าตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน จึงสมควรรับเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน ซึ่งจะมีผลทำให้สมาคมอาเซียนมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีอำนาจต่อรองและอิทธิพลในเวทีการเมือง และเศรษฐกิจระหว่างประเทศมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ประชาคมระหว่างประเทศ เห็นว่าประเทศสมาชิกอาเซียนเป็นปึกแผ่นมีอิสระมากขึ้น สอง ปัจจัยทางยุทธศาสตร์ของอาเซียน การรับพม่าเข้าเป็นสมาชิกสมาคมอาเซียน ได้สนับสนุนเหตุผลทางยุทธศาสตร์ของอาเซียน ที่มีความวิตกกังวลต่อการแผ่อิทธิพลในด้านต่างๆของจีน ที่นับวันได้เพิ่มขึ้นในภูมิภาคอาเซียน โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พม่าและจีนได้มีความสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างกันอย่างแนบแน่น สืบเนื่องจากพม่าถูกตัดความช่วยเหลือจากนานาประเทศ เป็นผลให้พม่าต้องรับความช่วยเหลือจากจีน และพึ่งพาจีนอย่างเต็มที่ สาม เพื่อสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพม่า การรับพม่าเข้ามาเป็นสมาชิกสมาคมอาเซียน ซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงมีภาพลักษณ์ และเป็นที่ยอมรับนับถือของประชาคมระหว่างประเทศ กรอบของอาเซียนจะมีผลทำให้พม่าต้องปรับตัว และนโยบายของพม่าให้สอดคล้องกับนโยบายหลักปฏิบัติ และประเพณีค่านิยมของสมาคมอาเซียนเอง ประเทศพม่าเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ สถานการณ์ทางการเมืองของพม่าเป็นที่ทราบกันว่ามีความรุนแรงและเป็นที่ยืดเยื้อกันมายาวนาน หากย้อนไปดูประวัติศาสตร์พม่า จากเหตุการณ์นองเลือดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้ระบบเผด็จการของนายพลเนวิน ซึ่งกุมอำนาจมายาวนานถึง ยี่สิบหก ปี ในขณะนั้น ที่ทำลายชีวิตประชาชน หรือแม้แต่พระสงฆ์นับพันคน จนทำให้นานาชาติออกมาประณามการกระทำดังกล่าว และหลังเหตุการณ์รณรงค์ พม่ายังมีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นอีกซึ่งการปฏิวัติในครั้งนี้ เป็นการปฏิวัติตนเองภายใต้การนำของนายพลซอหม่อง ในนามของสภาฟื้นฟูกฎระเบียบแห่งรัฐหรือสล็อก ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาภาพลักษณ์ของประเทศ โดยจัดตั้งเป็นสภาเพื่อสันติภาพ และการพัฒนาแห่งรัฐถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพม่า ในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียน ด้านการเมืองการปกครอง ประเทศพม่าแบ่งเป็นเขตการปกครองเป็น สิบสี่ แห่ง แบ่งเป็น เจ็ด เขตได้แก่ ตะนาวศรี พะโค มัณฑะเลย์ มาเกล ย่างกุ้ง สะกาย อิระวดี และรัฐเจ็ดรัฐ ได้แก่ กะฉิ่น กะยา กะเหรี่ยง ฉาน ชิน มอญ และยะไข่ โดยมีเมืองหลวงชื่อเนปิดอว์ ซึ่งอยู่ในเขตมัณฑะเลย์ ปัจจุบันพม่ามีระบบการปกครองแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ปัจจุบันคือ พลเอก เต็งเส่ง ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหภาพพม่าคนปัจจุบัน ด้านเศรษฐกิจ ในด้านเศรษฐกิจสหภาพพม่ามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งก๊าซธรรมชาติ ป่าไม้ และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น สังกะสี ดีบุก และอัญมณีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเขตเกษตรกรรม โดยการเพาะปลูกข้าวเจ้า ปอกระเจา อ้อย และพืชเมืองร้อนอื่นๆ ในบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสะโตง และแม่น้ำทวายมะริด ทั้งยังมีน้ำมันปิโตรเลียมทางภาคกลางตอนบน เหมืองดีบุกทางตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นเขตอุตสาหกรรม มีเมืองทวายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมต่อเรือเดินสมุทรที่ใหญ่ที่สุดของพม่า สกุลเงินของพม่าคือจ๊าต ในระยะเวลาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศพม่ามีนโยบายต่างประเทศที่อาจเรียกได้ว่าเป็นนโยบายโดดเดี่ยวตัวเอง และปกครองประเทศภายใต้เผด็จการทหาร กระทั่งเกิดความวุ่นวายในพม่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้พม่าหันมาปรับใช้นโยบายเปิดประเทศทางด้านเศรษฐกิจ ด้วยการออกกฎหมายการลงทุนต่างชาติ และติดต่อคบค้ากับประเทศในภูมิภาคมากขึ้น